กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับภารกิจในทุกๆเช้าที่เราจะต้องทำนะครับ อันดับแรกเลย เราจะต้องมาเช็คนี่รถบนโชว์รูมนะครับว่า1รถอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรสะอาดหรือเปล่านะครับ แต่ถึงจะยังไงก็แล้วแต่อย่างน้อยนะครับ ถ้าไม่ได้โดนฝนไม่ได้โดนอะไรเนี่ยที่มีฝุ่นนะเราก็ต้องมาเช็ดแล้ว หรือไม่ก็ใช้เขาเรียกอะไรไม้ปัดขนไก่นะมาปัดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าต้องมาเช็คครับว่าบนโชว์รูมเนี่ยมีรถกี่คัน นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เอารถขึ้นมาโชว์ ซึ่งโชว์รูมของผมเองเนี่ยถ้าเอาจริงๆนะจอดอัดๆจริงๆเนี่ยได้ประมาณ 4-5 คัน ที่แบบ เปิดประตูแล้วดูกำลังสวยนะ แต่ว่า มันจะเป็นการอัดเกินไป มันก็ไม่ปลอดภัยต่อตัวรถ เพราะว่าถ้าเผื่อแบบว่าบางทีเราเดินผ่าน แล้วมันช่องมันแคบเกินไปรถมันจะเป็นรอยนะครับ อันนั้นคือเป็นปัญหานะครับ เราก็เลยจะ ตอนนี้ของผมมี3ช่อง นี่ช่องนี้1 2 3ที่เวลาถนนด้านนอกเนี่ยมองเข้ามาแล้วจะเห็นรถนะครับ ซึ่งตอนนี้ มันมีรถอยู่ข้างบนแค่2คัน ก็คือมีเจ้ามิวเอ็กซ์และคันหนึ่งสีดำ แล้วก็มี4ประตู นะครับ ที่เป็น Highlander LDA คันหนึ่งสีเทานะครับ ก็เดี๋ยวภารกิจคลิปนี้เดี๋ยวเราไปเอารถจากข้างล่างขึ้นมาโชว์เพิ่มอีก1คัน เดี๋ยวไปดูซิว่า จะมีรุ่นไหนน่าเอาขึ้นมาโชว์ คือไม่ใช่ว่าน่ามาโชว์หรอก มันน่าโชว์ทุกรุ่นแหละ แต่ว่า1เรามีมิวแล้วไง มี4ประตูแล้วไง เดี๋ยวไปดูว่าแคปมีหรือเปล่า ถ้ามีแคปเดี๋ยวอาจจะเอาแคปขึ้นมา แต่ถ้าไม่มีแคปก็เดี๋ยวดูเป็นตัวแต่งบ้าง X Series ให้มันล่อตาล่อใจนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรให้เราเอามาขายบ้างนะครับ และกล่องกุญแจเรานะครับ หมดนี้ก็หลายล้านอยู่นะ ไม่ <laughs> รู้กี่คัน นี่ ตอนนี้กำลังทำที่พักลูกค้าใหม่นะคุณผู้ชมก็ให้มันดูทันสมัยมากกว่าเดิมนะ ดูลอฟขึ้น ครับนี่ก็เผื่อสำหรับลูกค้าที่แบบไม่ชอบนั่งในห้องแอร์เนาะอาจจะแบบว่า คนเยอะหรือว่าแบบโควิดอะไรต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้เสร็จแล้วจริงๆ ตอนแรกก็มีอยู่แล้วแหละ แต่ทำให้มันดูดีขึ้นดูนั่งและสบายขึ้นนะครับ นี่ก็กำลังทำอยู่ ห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำหญิงชายแยกกัน นะครับ นี่ ส่วนรถที่เราจะไปเอามาก็จะอยู่ข้างหลังนี่แหละคุณผู้ชม ดูซิ มีอะไรให้เรา เอาขึ้นโชว์ได้บ้าง คันนี้ไม่ได้ คันนี้เป็นตัวเก่า นะครับ คันนี้ก็เป็นรถทดสอบ เดี๋ยววันนี้ต้องเอามาล้างหน่อย วันเสาร์ขับไปแล้วฝนตก แล้วมี X Series 1 คัน ถ้าแต่ผมดูจากสายตาแล้วไม่น่าจะมีแคปอยู่ X Series อีก1คัน แต่ถ้าไม่มีแคปอยู่จริงๆก็คงจะเป็น X Series แหละ X Series มีไหมครับ อันนี้ก็4ประตู 4ประตูตัวยกสูง นี่ก็4ประตูตัวยกสูงอ่ะ สรุปคงเป็น X Series นะครับ แล้วก็คงน่าจะเป็นสีขาวแหละ เพราะว่า ด้านบนมีสีเทากับสีดำจอดอยู่แล้ว เดี๋ยวผมเอาสีขาวขึ้นไปละกัน เอาเป็นคัน ไหนดี ดูก่อน คันนี้ก็ได้ เดี๋ยวคันนี้ขึ้นนะครับ EBL 896 นะครับ เลขเครื่องนะ เผื่อใครจะไปซื้อหวย <laughs> เกี่ยวกันไหม นี่ keyless มันดีตรงนี้คุณผู้ชม ผมไม่ต้องมานั่งหากุญแจในกล่องว่า เอ๊ะ รถมันเป็นคันไหนเผื่อแบบในกล่องมีสัก50คันนี่หากันตาเหลือกเลย นะ เอากล่องมาครับ แล้วก็กดปุ่มปลดล็อก แล้วเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องหาอยู่ดี แต่ว่าถ้าเพื่อความไวก่อนเอาขึ้นนะครับ นี่คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย นะครับ 999 นะครับสำหรับคันนี้เลขมงคล 999 นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า X Series เนี่ย สเปคเขานี่มันข้ามรุ่นมากเลยนะ ตัวกดปุ่มสตาร์ทครับ กดปั๊บ คันนี้ลงวันที่เท่าไหร่ดูก่อน วันที่ 11 เดือน 7 นะครับ น้ำมันไม่มี นี่รถวิ่งมา 11 กิโลนะครับ คันนี้เป็นคันที่ลงเทรลเลอร์นะครับ เห็นไหมรถที่ลงเทรลเลอร์อย่าเข้าใจผิดนะ มันไม่ได้วิ่งเป็นศูนย์นะคุณผู้ชม มันต้องมีเลขไมล์ขยับมาบ้างอยู่แล้ว เพราะว่าไหนจะต้องวนรถมาขึ้นเทรลเลอร์ ไหนจะต้องขับรถขึ้นลงเทรลเลอร์นะครับ ต้องมีเลขไมล์ขึ้นมาอยู่แล้ว แต่อยู่ที่ว่าจะเท่าไหร่เท่านั้นเอง แต่น้ำมันเนี่ยไม่มีเลย <laughs> ไม่กระพริบเลยคันนี้ ไป เดี๋ยวเราเอาขึ้นโชว์บนโชว์รูมนะฮะพวงมาลัยเบามาก ต้องบอกว่ารุ่นใหม่ๆนี้แบบบางรุ่นก็เป็นไฟฟ้า บางรุ่นก็มีตัวช่วยผ่อนแรงจากที่เบาอยู่แล้ว อย่างคันนี้ก็เบาขึ้นไปอีก นะ หน้าจอ 7 นิ้วครับ เอาไว้ดู สาวๆเวลายืนหลังรถ <laughs> เอาไว้ดู เขาเรียกอะไรความปลอดภัยเนาะ ดูวัตถุที่อยู่ใกล้ตัวรถนะฮะ นี่ เดี๋ยวผมถึงบอกว่าทำไมโชว์รูมเราถึง เน้นจอดแค่3คันนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม พอผมเลี้ยวขึ้นไปแบบนี้ นะครับ เห็นไหม เต็มอยู่แล้ว2ช่อง เดี๋ยวเราหักซ้ายสุดเลยครับ นี่ เดี๋ยวเราเข้าช่องนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาเช็ดล้างทำความสะอาดกันอีกทีหนึ่ง นี่คันนี้เอาไว้ช่องนี้ เดี๋ยวผมหากุญแจก่อน 896 นี่คันนี้ แยกไว้ก่อนนะครับ ระบบแอร์ปุ่มหมุนหมดคุณผู้ชมมี cruise control มีวิทยุควบคุมที่พวงมาลัย นะครับ ดูการสิ้นเปลืองน้ำมันได้ดู เลขไมล์ดูระยะทางเฉลี่ยดูจับทริปได้นะครับ แอร์ก็ ปิด ปิดนะครับนี่เวลาเข้าเกียร์ถอย นะครับก็มีกล้องติดแต่ว่าสำหรับของปิกอัพเนี่ยกล้องอาจจะยังไม่ได้เลี้ยวตามพวงมาลัย นะครับส่วนการตกแต่งอย่างอื่นที่เป็นตัวตนของ X Series ก็นี่เลยครับเห็นไหมตะเข็บสีแดงเดินด้ายสีแดง ครอบต่างๆสีดำเงา นะครับแผงประตู สีดำนะครับแล้วก็เดินด้วยตะเข็บสีแดง นะครับ มาสำหรับที่ลูกค้าบอกว่าเซลต้น ผมเห็นตัว Highlander มาเยอะแล้ว เอา X Series มามัดใจผมหน่อยเผื่อผมขึ้นมาวันนี้จะจองเลย นะจัดให้ครับ X Series นะครับแล้วก็มี Highlander ให้เปรียบเทียบ นะครับส่วน X Series ก็ ทำมาจากเกรดตัว Z อยู่แล้วก็ดูออปชั่นบางอย่างด้วยกันได้แต่โทนสีอาจจะไม่ได้ นะครับแล้วก็นี่ชุดแต่ง มี sport bar มีสเกิร์ต นะครับครบ สมบูรณ์สวยงาม หลังกระบะอ้อคันนี้มีน้ำเดี๋ยวต้องขึ้นมาเช็ดทำความสะอาดนะ โอเคครับคุณผู้ชมเผื่อท่านใดนะครับอยากขึ้นมาดูรถก็ที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายได้เลยนะเซลต้นอยู่สาขาพิมาย นะครับยังไงก็ ฝากด้วยละกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ จะสนใจรถอีซูซุสักคันหนึ่งก็ติดต่อเซลต้นได้เลยนะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับเบอร์โทรผมก็0853518177นะครับอีกรอบนะ0853518177นะครับเซลต้นครับผมยินดีให้คำปรึกษาสวัสดีครับ